สวัสดีค่ะเมาเล่าข่าวนะคะ วันนี้ต้องมาพูดคุยกันนะคะถึงประเด็นข่าวที่กำลังถกเถียงกันอย่างมากนะเรื่องของกรณีสถานบันเทิงนะคะที่ชื่อว่า Mountain B ที่ล่าสุดเนี่ยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เกิดเพลิงไหม้ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็รวมไปถึงเสียชีวิตหลายสิบคนนะคะ แต่ว่ากรณีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ย้อนกลับไป 10 กว่าปีที่ผ่านมา เราเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็คือซันติก้าผับนะคะแต่ว่าตอนนั้นเองเนี่ยหลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นบทเรียนสุดท้ายที่ประเทศของเรานั้นจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มาเกิดเหตุที่ Mountain B เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะคะที่ Mountain B เนี่ยนะคะเรื่องของสถานบันเทิงที่นี่เขาไม่ได้ขออนุญาตที่จะขอเป็นเปิดเป็นสถานบันเทิง หรือว่าไม่ได้มีการขออนุญาตในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาถูกสร้างมาเนี่ยในการขออนุญาตเพื่อเป็นร้านอาหารเท่านั้น แต่แล้วก็มีการดัดแปลงนะคะมาเป็นสถานบริการ หลากหลายคำถามที่หลายคนพุ่งประเด็นไปว่าเปิดได้ยังไง ใครเป็นคนเซ็นอนุมัติทำไมถึงมีเด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปี เข้าไปใช้บริการ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดไปดูแบบแปลนของร้านเนี่ยนะคะ มันคือสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในกฎที่เขามีการระบุเอาไว้เลย คือไม่ได้มาตรฐานเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประตูนะคะ หรือว่าทางหนีไฟนะ หรือแม้กระทั่งจุดที่จะเป็นจุดสังเกตว่าตรงนี้ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วนะ คุณจะสามารถหนีหรือว่าสามารถที่จะหลบหนีกันได้นะคะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยที่ซันติก้าผับตอนนั้นเนี่ยนะคะที่มีเหตุเกิดขึ้น หลังจากนั้นมา 3 ปีเนี่ยเขาก็มีการออกกฎหมายขึ้นมานะเรียกว่าเป็นกำหนดประเภท แล้วก็ระบบความปลอดภัยของสถานบันเทิง ครั้งนั้นนะคะมีการระบุไว้ชัดเจนนะคะว่าสถานบันเทิงนะคะจะต้องมีองค์ประกอบโครงสร้างที่เป็นมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประตูเข้าออกจะต้องมีความกว้างอย่างน้อยๆเนี่ย3 เมตรนะแล้วก็ต้องมีเป็นเครื่องดับเพลิง แล้วก็มีแสงไฟส่องสว่างชัดเจนนะคะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องดับเพลิงนะ แล้วที่สำคัญต้องมีทางหนีไฟที่บ่งชี้ชัดเจนนะคะแล้วก็ใช้วิธีการคำนวณก็คือว่าเอาตารางเมตร หรือว่าเอาพื้นที่ของสถานบันเทิงเนี้ยมาคำนวณนะคะว่ามีความจุอยู่ประมาณเท่าไหร่ในแม็กซิมัมสูงสุดนะคะแล้วก็ตีออกมาว่าควรจะต้องมีทางหนีไฟเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างหรือว่ามีกี่ที่ แต่ว่าที่ Mountain B ไม่ได้มีแบบนี้เลยค่ะ คือประตูเข้าออกเนี่ยแม้ว่าจะบอกว่ามีทั้งหมด 3 จุดก็ตามนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดดูในแปลนตามภาพข่าวจะเห็นว่าประตูเข้าออกเล็กมาก เล็กถึงขนาดว่าทุกคนต้องไปออแล้วก็ไปกระจุกบริเวณนั้น ประตูนะคะที่อยู่ด้านหลังของเวที เป็นประตูสำหรับทางเข้าออกของนักดนตรีก็ถูกล็อกเอาไว้ ส่วนประตูที่อยู่ทางด้านข้างของแคชเชียร์นะคะก็ไม่สามารถที่จะเข้าออกได้ คือมันจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่ลูกค้าเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างที่สามารถเข้าออกได้ถ้าเกิดในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งประเด็นตรงนี้นะคะ ทางด้านของวิศวกรรมเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่ามาตรฐานก็ไม่ได้ โครงสร้างก็ไม่ได้นะคะ แม้ว่าณวันนี้ทางด้านของเจ้าของ Mountain B เองเนี่ยจะถูกตั้งข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และก็รวมไปถึงไม่ขอสถานที่นะคะ ขออนุญาตในการตั้งสถานบันเทิงก็ตาม แต่หลายคนก็มุ่งไปว่ามันไม่ได้มีแค่เจ้าของอย่างเดียว แล้วคนที่เซ็นอนุมัติล่ะอบตอบจผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องร่วมรับผิดชอบหรือไม่ เพราะถ้าเกิดเป็นกรณีบ้านที่เป็นบ้านปกติแล้วเนี่ย แน่นอนว่าอาจจะมีแค่ทางด้านของวิศวกรอย่างเดียวที่คอยรับผิดชอบเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดมันเป็นโครงสร้างอุตสาหกรรมใหญ่หรือว่าโครงสร้างของสถานบันเทิงแบบนี้ ก็ต้องมีคนรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวคงต้องมาตามกันดูว่ากรณีนี้หลังจากนี้ไป มันจะสร้างบทเรียนบทใหญ่ให้กับประเทศไทยได้หรือไม่ แล้วกฎกระทรวงต่างๆ ไม่เรื่องของการกำหนดประเภท หรือว่าเรื่องของความปลอดภัยที่มีการกำหนดเอาไว้เป็นกฎหมายแบบนี้ จะถูกนำไปใช้ได้จริง ๆ แล้วหรือยัง เพราะว่าตอนนี้มีสถานบันเทิงหลายแห่งนะคะ เป็นร้อยแห่งที่ล่าสุดนี้เขาออกมาบอกเลยนะคะว่าไม่ถูกต้องตามมาตรฐานค่ะ ใครถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะพูดคุยกัน คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ